อุ๊ย เกรทวรินทรยืดอกรับเพิ่งไปทานข้าวกับสาวสวยคนนี้ ถูกจับตาในเรื่องความรักความสัมพันธ์อยู่ตลอดๆสำหรับพระเอกดังเกรทวรินทรตอนนี้ถูกจับจิ้นกับอแมนด้าออบดัมหลายคนก็ลุ้นทั้งคู่ขยับความสัมพันธ์เพราะมักจะมีภาพไปทานอาหารด้วยกันอยู่บ่อยๆล่าสุดเกรทได้ออกมาเผยว่าเพิ่งไปทานข้าวกับอแมนด้ามาเป็นการทานข้าวกับนักแสดงมาตาลดาไปกันทั้งเรื่องเลยไม่ได้มีอะไรจริงๆคนก็ลุ้นกันน้องก็น่ารักถ้าจะลุ้นตอนนี้ยังไม่มีอะไรตอนนี้คือเป็นน้องที่น่ารักเป็นความน่ารักที่น่ารักมากๆเห็นมาแล้วน่ารักมากๆตอนนี้ไม่มีแฟนมีแต่แมวโอเคกับคนที่จิ้นกับน้องก็น่ารักอยู่แล้วจะมีคนจิ้นก็เป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่เรื่องลบ ตอนนี้จิ้นไว้ก่อนอนาคตไม่แน่อาจจะคู่จริงก็ได้นะ ขอให้แฟนคลับที่เชียร์อยู่สมหวังนะคะ ทั้งทีมงานของเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ